ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมช่องที่ทำการชนะนะครับกลับมาพอกันอีกแล้วนะครับโดนๆพอกันเท่านึง นะครับ มื้อนี้อยู่ใน สวนผักหวานครับชนะอยู่ที่สวนผักหวาน สวนผักหวานสวนใหม่ของเจ้าของนี่แหละครับก็เนื่องจากเจ้าของมี ต้นผักหวาน บ่ว่าสิอยู่หน้าบ้านนะครับก็หลายต้นอยู่แล้วว่าอยู่บ้านเก่าครับซึ่งปลูกไว้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะนะครับผม ซึ่งผมก็เป็นคนบุกเบิกพาปลูกผักหวานก่อนหมู่ในหมู่บ้านผมบ้านเก่านะครับก็อ้อมบ้านเลยแต่บ่ได้ว่าเป็นแปลงเป็นหยังหรอกครับแต่ปลูกไว้รอบ แนวรั้วบ้านนะครับก็หลายต้นอยู่เกือบร้อยต้นนะครับ มันก็ใหญ่หมดแล้วอันนี้คือสวนที่ปลูกใหม่ ครับมื้อนี้ก็อยากมาเว้าเรื่องว่าผักหวานเนี่ยเราปลูกผักหวานเป็นหยังต้องมี ต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีคนมาซื้อต้นพันธุ์นำนะครับ พอดีซื้อต้นพันธุ์นำแล้วก็เกิดคำถามนะครับ เกิดคำถามว่า เป็นหยังต้องปลูกพี่เลี้ยงนะครับคือผม ผมเอาต้นพันธุ์ให้เนี่ยผมก็บ่ได้บอกว่า เอาไปปลูกจั่งใดก็ปลูกหรือว่าบอกแต่วิธีปลูก หมายถึงการขุดการใส่ปุ๋ยจั่งซี้นะครับก็บ่ได้บอกซั่นคือผมบอกว่าตรงนี้ห่มให้เด้อผมบอกนำแบบนี้ หวานเขามักห่มมักเป็นร่มลำไร แล้วก็เกิดความบ่เข้าใจของ ของ คนที่มาเอาไปปลูกนะครับ คือความหมายของเขาคือเข้าใจว่าผักหวานมันมักห่ม อ่ามันมักห่มก็บ่ยาก นะครับคือบ่ยาก เขามีสแลนอยู่ว่าซั่นเขาสิกางสแลนเฮ็ดกาง เป็นห่มให้อย่างดีเลย เขาว่าจั่งซั้น อ่าจั่งซี้ล่ะครับก็เลยสืบเนื่องจากอาการนี่แหละอาการอาจาก เหตุการณ์นี่แหละบ่แม่นอาการ มันเลยเกิดให้ผม อยากมาเฮ็ดคลิปบอกคนที่บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้อีหลีเนาะครับคนฮู้ก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะ อ่าผักหวานมันเป็นจั่งซี้เนาะครับ เป็นพืชที่ชอบร่มรำไรคือเป็นเป็นพืชธรรมชาติที่มาจากป่าจากเขาก่อนเฮาสิเอามาเพาะมาปลูกมาเป็นแปลงนำนำนำหมู่บ้านเฮานะครับนำรั้วนำสวนคือปลูกเป็นการ ค้าการขายปลูกเพื่อขายปลูกหลายๆนะครับมัน มันบ่แม่นแต่กินคือปลูกเพื่อขายเพื่อว่าเฮาสิบ่ได้ต้องไปเก็บจากป่ามาขายนะครับมันยากกว่าสิได้แต่ละต้นปีนภูว่าซั่น นะครับ อันนี้ก็เก็บอยู่ในสวนเจ้าของเลย บัดนี้มันก็มีคนสนใจก็เริ่มปลูกกันหลายขึ้น บัดนี้ก็กลับมาเรื่องคำถามเก่าที่ว่านั่นล่ะครับ เป็นหยังต้องมีพืชพี่เลี้ยง ครับผมก็สิเว้าให้หลายๆคนที่ยังบ่เข้าใจสิได้เข้าใจเนาะครับคือการที่เราเห็นผักหวานในป่า มันเป็นหยังมันอยู่ได้แล้งก็แล้ง ครับไปแทรกขึ้นนำหินแทบสิหาความชื้นบ่ได้หม้องมันโผล่ขึ้นมานั่นหน้าแล้งเป็นเขาหินทรายหินอิหยังนี่ครับมันแล้งแรงหน้าดินมันบ่ชุ่มชื้นคือ คือจั่งหน้าฝนบ่หรือว่าสภาพดินบางสภาพเนาะครับ แต่เขาอยู่ได้นะครับ เขาอยู่ได้ก็เพราะว่าผักหวานเป็นพืชที่ต้องอาศัยร่มเงาชอบแดดรำไรแล้วก็ต้องมีพี่เลี้ยงครับนี่แหละคำว่าพี่เลี้ยงนี่แหละ มันมันคือพี่เลี้ยงอีหลีนะครับ <laughs> คือจั่งคนเลี้ยงเด็กน้อยเลยนะครับคือหมายความว่ารากของเขานะครับระบบรากของเขาเนี่ย ระบบรากของผักหวานเนี่ยเขาก็สิไปหากินตามดินนะครับตามดินไปแล้วก็ไปหากินตามรากของพืชพี่เลี้ยงนะครับบ่ว่าสิเป็นแต่นำป่าก็บ่ว่าไม้แดง หรือไม้ชนิดอื่นนะครับไม้ดู่ไม้แดงไม้หยังก็ตามนะครับที่เขาพอสิประสานกันได้คือมันเอื้อต่อกันนะครับเอื้อต่อกันสิเฮ็ดให้รากเขาผสมผสานติดกันได้นะครับเขาก็สิใหญ่สิเจริญเติบโตเนื่องจากว่าเขาได้พี่เลี้ยงได้อาหารจากพืชที่เป็นไม้ใหญ่ชนิดนั้นนะครับที่เขาอยู่ใกล้แต่ว่าถ้าเราปลูกนะครับถ้าเราปลูกผักหวานเองคราวนี้เราก็ต้องหาพืชพี่เลี้ยงให้มันพืชพี่เลี้ยงที่เรานิยมกันนะครับมันก็มีหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นต้นแคต้นตะขบต้นชะอมต้นลำไยต้นมะขามเทศนะครับที่นิยมกันมาเฮ็ดไอ้พืชพี่เลี้ยงของผักหวานฉะนั้นก็ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับสาเหตุที่ต้องมีพี่เลี้ยงก็เพราะว่ารากของเขานะครับรากของผักหวานเนี่ยเขาสิไปหากินไปเรื่อยๆก็เป็นแรงดึงดูดในการหาอาหารนะครับก็ชอนไชไปตามดินเขาสิไปเจอรากไม้ชนิดอื่นพอเจอแล้วก็เขาก็สิไปคือเมื่อมันแตะมันชิดกันเขาก็สิไปพันหรือว่าไปไปชิดไปติดกันกับรากพี่เลี้ยงนั่นแหละครับแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชชนิดนั้นนะครับบ่ว่าสิเป็นลำไยบ่ว่าสิเป็นไม้ดู่ไม้แดงที่เฮาว่านั่นแหละนะครับฉะนั้นก็เขาก็ถึงอยู่ได้แล้วก็เจริญเติบโตเร็วนะครับถ้าให้เขาหากินเองโดยที่บ่มีพืชพี่เลี้ยงถามว่ามีมีบ่มีครับใหญ่บ่ก็ใหญ่อยู่ต้นมันใหญ่ก็ใหญ่แต่ระบบรากต้องดีอีหลีแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วมันคือเป็นส่วนน้อยนะครับเป็นพืชที่ส่วนน้อยที่ที่เขาเจริญเติบโตด้วยตัวของเขาเองโดยที่บ่มีพี่เลี้ยงนะครับ แล้วงามแล้วต้นใหญ่นะครับส่วนใหญ่คือเขาสิมีพี่เลี้ยง ฉะนั้นครับถ้าเราปลูกเราก็ต้องมีพี่เลี้ยง บ่แม่นว่าปล่อยตามธรรมชาติแล้วเขาเจริญเติบโตเองโดยบ่มีพี่เลี้ยง อันนั้นเฮ็ดให้มันบ่ใหญ่จักเทื่อแล้วบางต้นก็เหลืองบ่เจริญเติบโตครับบ่ตายแต่เหลืองอยู่จั่งซั้นแหละ บ่ใหญ่บ่หยังเป็นจักเทื่อ มันก็เลย ต้องปลูกครับ ครับผมไอ สาเหตุตรงนี้แหละ ครับ เฮาถึงต้องมีพี่เลี้ยงให้ผักหวานนะครับสาเหตุเพราะอย่างนี้นี่เอง นะครับคือระบบรากของเขาเขาสิไป แตะไปพันอยู่กับราก ต้นไม้ชนิดอื่นแล้วเขาก็สิดูดกินน้ำพี่เลี้ยงซึ่งต้นไม้ ต้นอื่นเขาหามานะครับหาอาหารดูดอาหารมาเขาก็สิกินนำกันแล้วเขาสิใหญ่ขึ้นครับ เพราะว่าถ้าบ่มีพี่เลี้ยงนี่ครับ บางต้นนี่รู้สึกว่าสิตายเลยนะครับ ของ ญาติผมใหญ่ครับใหญ่ตำต้นดูต้นแดงเลยสูงท่วมหลังคาบ้านสองชั้น ครับต้นเดียวนั้นสามารถขายได้ปีละหมื่นสี่หมื่นห้านะครับเฮ็ดนั่งร้านขึ้นไปอ้อมไปเลย แต่ตัดต้นลำไยออก เนื่องจากว่ามันรกหน้าบ้านนะครับเพิ่น บอกว่าฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งยังบ่ค่อยดีต้นลำไยบางก็ตัดต้นลำไยออก ปรากฏว่าผักหวานตายครับ ต้นใหญ่ส่ำต้นเสานี่ครับสูงท่วมหลังคาบ้านเรา นั่นคือความสำคัญของพี่เลี้ยงนะครับฉะนั้น สาเหตุนี้ผักหวาน จึง ต้องมีพี่เลี้ยงครับต้องมีร่มรำไรนะครับเขาก็สู้แดดบ่ได้เท่าใด โดยลำพังตากแดดอยู่กะบ่เท่าใดครับมีร่มแน่ มีแดดแน่ ช่วงเช้า บ่มีแดด บ่เป็นหยังช่วงบ่ายถูกแดดแน่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผม ก็ ก็ได้เว้ามาแล้วถึงช่วงนี้นะครับก็คือสิไขข้อข้องใจของ พี่น้องเกษตรกรหลายคนนะครับที่ยังบ่เข้าใจเรื่อง ผักหวาน ว่าเป็นหยังต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้วล่ะครับแต่ว่าบางคนอาจสิเข้าใจบ่ดีเท่าใดทีนี้ผมก็สิเว้าถึงว่า พืชพี่เลี้ยง อันไหนดีที่สุดนะครับสำหรับประสบการณ์ผมหรือว่าพรรคพวกที่ปลูกสวนผักหวานนำกันนะครับ ทุกคนเอ่ยปาก แบบเดียวกันเลย บ่แม่นแบบเดียวกันเลยทุกคนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ สิเว้าถึงว่าพืชพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดคือลำไยครับเฮ็ดให้ผักหวานใหญ่เร็วที่สุด นะครับ อันที่สองมาก็สิแม่นบักขามเทศ นะครับ อันที่สามพวกตะขบ ครับเป็นพืชพี่เลี้ยงที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ภาคหลังก็มีคนปลูกเลียนแบบธรรมชาติเขาบอกว่าต้นแดงอีก ต้นแดงไม้แดงนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง มันก็ดีอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนต้นแค่นี่ก็ดีครับแต่ว่าอายุเขาสั้น เขาตายเร็วครับพี่เลี้ยงตายผักหวานเฮาก็สิไปก่อน ตายนำคือกันฉะนั้น เราต้องเบิ่งว่า การปลูกพืชพี่เลี้ยง ต้องคำนึงถึงระยะ ยาวนำนะครับ นะครับ บ่แม่นว่าอยากให้พืชพี่เลี้ยงใหญ่เร็วๆผักหวานใหญ่เร็วๆแล้วใหญ่เร็วตายเร็วมันก็บ่ได้กินคือเก่าครับ นะครับฉะนั้นก็ต้องผสมผสานกันไป อันดับแรกก็ถ้าเราบ่ได้ปลูกพี่เลี้ยงก่อนเราก็ปลูกพืชที่มันใหญ่เร็วนั่นแหละครับต้นตะขบต้นแคแต่ว่าถิ่มระยะห่างไว้ก็ให้ปลูกขามเทศนำอย่างของผมเนี่ยครับ นะครับนี่บักขามเทศ ครับนั่นก็ตะขบครับตะขบ บักขามเทศก็สิอยู่หลายนะครับถ้า ถ้าต้นตะขบมันหมดอายุประมาณห้าหกปีขึ้นมามันหมดอายุก็ ก็ต้องเหลือบักขามเทศนะครับอยู่ห่างๆกัน แต่กี้ในสวนนี่ก็เคยมีต้นแค่เป็นแถวเลยนะครับ สลับอยู่ ต้นแค่ได้สองปีสามปีตายหมดครับ ครับผม ครับมื้อนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมช่องที่ทำการชาวนาผู้ใดสนใจเรื่องการปลูกผักหวานก็คือจะได้ ความรู้อยู่พอสมควรนะครับ ความรู้เรื่องการปลูกพี่เลี้ยงนะครับพืชพี่เลี้ยง ของผักหวานนะครับ เป็นหยังว่าต้องมีพืชพี่เลี้ยงเป็นหยังต้องมีร่มนะครับ ก็เพราะเหตุที่ว่ารากเขาต้องไปหากินอาหารกับพืชพี่เลี้ยงครับฉะนั้นเขาถึงต้องปลูกไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับผมสวัสดีครับ